ข้างแต่เลยถูก
เออ เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการได้รับ
ได้รับได้รับั
ได้คร บ
เป็นรายการที่จะพาแบบว่าไปทำความรู้จักล้วงลับล้วง
ฮะ ลวงรักลวงลับ
ล้วงอะไร
ล้วงความลับเรื่องลับๆของแบบเหล่าแบบ
อ๋อ
อ่าฮะ
คนดังเซเลบริตี้อ่า
อ่า
ใช่เน็ตไอดอ
เน็ตไอดอลต่างๆนานานะคะ
ลเออ
อยู่กับแตงกวาค่ะ
แตงกวาค่ะ
แล้วก็ล็อกครับผม
อ่ากูชื่ออะไรนะอโมเอิญค่
โอเอิญ
โอเคค่ะอ่ะ
ะ
เราถ้าสมมติว่าเราจะมาแบบสัมภาษณ์นั่งคุยกันธรรมดาเนี่ยมันดูมันดูธรรมดาไปมันดูไม่ใช่
อ่าฮะ มันไม่ได้
อืม
ได้เลิฟได้แล้วอะมัน
เออ
เออ
ไม่เหมาะเข้าใจป่ะ
เดลิฟได้รับต้องยังไง
คือแบบว่ามันไม่เหมาะ
ต้องมีอะไรเนาะ
มันต้องทำยังไง
มันจะต้องมี mission
มิดอะไรนะ
มีอะไรนะ
mission
อืมภาษา
mission นั่นแหละ mission มันต้องมี
อ๋อ
mission นะคะคุณผู้ชมเข้าใจเราสามคนเนี่ยจะถามว่าเอ่อใครจะทำให้แขกรับเชิญเนี่ยทำตามที่เราอ่ะท้ากันได้
โอเค mission
มึงท้ามันมันท้ากูกูท้ามึง
อ่ะ
โอเค
โอเคมึงคิดก่อนเลยอะไร
โอเค อ่ะกลัว
เออมึง
อ่ะ
เอื้อเอื้อเอื้อ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัส
เอื้อ
น่ากลัวยัง
ทำยังไงก็ได้
อ่า
ให้
ขนลุกกันเนี่ย
ยัง ทำไงก็ได้ให้เอ่อแขกรับเชิญ กับมึงอะ
อ่ะ
มาเต้น twerk คู่กัน
โถ กูทำกูมีตูดที่ไหนอะมึง
แล้ว อันนี้แอบแอบแอบ
กูแบบเดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบมิบมิบได้ไหม กูขอท้าให้มึงอะ ทำยังไงก็ได้ให้แขกรับเชิญเอานิ้วปาดเค้กแล้วก็ป้อนให้มึง
ไอ
ครีมก็ได้แต่ต้องป้อนให้มึงจากนิ้วของแขกรับเชิญนะ
อ่า อ่ะ
ได้ไหม
ได้
โอ้ยเหมือนง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเอออะ
มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ งั้นกูขอท้าให้มึงอะ
เฮียทำมือ
ทำยังไงก็ได้ให้แขกรับเชิญอะ ตีก้น ให้เสียงให้ดังอย่างนี้นะ อืมอย่างนี้อย่างนี้รับคำท้าเปล่ารับเปล่า
โอ้ย ได้
ได้กูก็ได้กูได้หมดเลย
ได้
กูไม่รับได้ไหม
ได้เปล่าเราอะ
เออ
เออได้ได้
โอเคแต่ว่าแขกรับเชิญของเรา
ต้องทำได้สิวะ
อี พี แรกที่แบบเปิดมาเนี่ยคือแบบว่า
อืม
จี๊ดจ๊าดบอกเลยคนเนี้ย
เออ
จี๊ดจ๊าด
ใช่ไหม เพราะว่ากูที่ท้าไปกูยังไม่รู้เป็นผู้ชายผู้หญิงนะกูท้าไปก่อนแล้ว
เขาเป็นนางเอก เอ็ม วี ล่าสุดตอนนี้ผลงานล่าสุด
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
ของเขา
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
เขาเล่นเขาเล่น เอ็ม วี ให้กับพี่ มาโก้เมาเลอร์
อ๋
เฮ้ย
มาโก้เมาเลอร์
เดี๋ยวนะ
อโอ้ยกูเคยดู เอ็ม วี นี้
เออ
ใช่
อ๋อคนคนที่แบบว่าผมแบบ
เพลงอะไรเพลงอะไร
กูจำจะอ่ะเฮ้ยซื้อไม่ได้
ไม่ได้เตรียมมา <laughs> ไม่ได้เตรียมมา
จ้า โอเค
<laughs> ไม่แต่เดี๋ยวนะนามสกุลกูคุ้น
คุ้นเหรอ
เออ
ไม่คุ้นได้ไง
อะไรอ่ะ
ล็อกเมาเลอร์เหรอ
ล็อกกี้เมาเลอร์
อ๋ออ๋อเขาเขานามสกุลเดียวกับพี่มาริโอเมาเลอร์
<laughs> กล้าเล่นนะคนเรา
ใช่ใช่
อ่
อ๋อเขาเป็นเป็นพี่น้อง
เป็นพี่เป็นพี่
า
กัน
อ่าแล้ว
พี่ชายเหรอ
อ๋อ
อ่าแขกรับเชิญเราเนี่ยก็ไปเล่น เอ็ม วี ให้
เป็นนางเอกเอ็มวี
อ๋อจำได้ที่แบบว่าจะเป็นแบบรถสวยๆ
อ่าเป็นนางเอ็มวี
อ๋อ
อ่า
แบบว่าเราก็แบบเสย
เท่ๆเลย
ว่าแล้วทำไมคนนั้นคนนั้นก็สวยจริงมึงแบบ
อ๋อ ใช่
อืม
เท่แบบเฟี้ยวแบบมีสไตล์ของตัวเอง
โอเค
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับชื่อ
เออเนี่ยยังไม่บอกตั้งแต่แรกเลยเอาบอกเอาบอกเลย
อยากรู้เหรอ
อ่ะ
อ่าบอกเลยนะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับผม ชื่อว่า
แตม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 
โซ อี
เอ๊
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปรอทำ mission ในร้านกัน
รู้สักที
ไป สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโซ
สวัสัดีค่ะ
บแม่
อี้สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
โซอี้ของเรานี่เอง
ะ โอ้ย
ทักทายหน่อยทักทายทักทาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จี๊ดจ๊าด
จีจ้าหมายถึงอะไรจีจ้าคะ
จี๊ดจ๊าดสุดๆเลยหัวเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อสับปะรดเฮ่ใช่ไหมคะ
เออแบบ
อ่า
ได้ข่าวว่าเพื่อรายการเลยสีเนี้ย
แนะนำตัวนิดนึง
ใช่
ฮะ
สีนี้เพื่อรายการเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อโซอี้นะคะไม่ต้องชื่อจริงหรอกมั้งอืมแค่นี้
เออโอเคได
อืม
้
พอ
ช่วงนี้เป็นไงสบายดีไหม
เฮ้ยเลยก็เลยเลย
สบายดีมาก
อีกแล้วว่าสองคนนี้โคจรมาเจอกัน
มึงเบรกมันทีดิ
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ติดอยู่ตรงที่ว่าสีผมทำมาเพื่อรายการอะไรยังไง
ใช่สีผมทำมาบริการแล้วก็เล็บลงทุน
ฮะ
อืม
มาก
อ๋อแบบชมพูชมพูหน่อย
เขาบอกว่าอะไรธีมขาวชมพู
ขาวชมพู
ใช่เป็นแบบความรัก
ก็คือ ตัวขาวแล้วก็เลยมาเอาชมพูมาใส่
อ๋
เออ
อืม
อ
แขกรับเชิญเราลงทุนขนาดนี้เลย
ใช่
ไงบอกแล้วว่าจี๊ดจ๊าด
เปรี้ยวจริง
เออ
บอกแล้ว
สมคำล่ำลือ
เออแล้วเมื่อกี้คุยกันเอาไว้ตรงข้างหน้าบอ
ค่ะ
อือหือ
กว่านี่โฆษณาไว้เลยนะ
อืม
อืม
ไปเล่น เอ็ม วี มาตัว
ใช
อืม
ล่าสุด่เพลงบูม
เอ็ม วี บูมชักกะแลกะแลบู
ยังไง
เออเป็นไงมันเป็นมายังไงเล่าหน่อย
มันมันก็ไม่ได้เป็นมาไงคือรู้จักกันอยู่แล้วก็เลยไปเหมือนไปเต้น
อืม
อืม
เต้นไปโผล่ใน เอ็ม วี เขาเฉย
คือตอนนี้ก็คืออี้ก็ทำงานอยู่แล้วก็เรียนด้วย
อ่า
ๆใช่ค่ะแล้วก็ทำงานแล้วก็เรียนแต่เรียนหนักมาก
อืม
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 เนี่ยหนักมากแต่ว่าเธอบ้าไปเถอะเขาเป็นดาว
เรียน
TikTok
อ๋อเหรอ
One two three have go อู้อู้อู้อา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 ชอบไปดีชอบไปดีชอบไปดีวู้วู้วู้เงิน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 อาอาบลาบลาบลาเมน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 
พูดตามเกือบแสนเธอดาวเต้นดาวยั่ว
เดวเต้นเดวเยอะนะ
เอ้ยไม่ใช่สัก
จะไปทางจะไปทางลูกทุ่งอย่างเดียวเลยอ่ะอืม
เออ ไม่เขาไม่ได้ทางลูกทุ่งนะสายเต้นของเขาคือแบบอินเตอร์นะ
อ่า อ่า
ไปเชิงแบบนู่นเลยนะ แอล เอ นะ
เอาเอาอะไร
ทเวิร์ก ทเวิร์ก
ทเวอร์
ใช่
ทเวิร์ก
มันจะดีเหรอคะตรง
ไม่
อ่า
ดาวเต้นดาวยั่ว
นี้
TikTok
ไม่ยั่วเท่า
อืม
ต้องมาขนาด
ไหร่
ต้องมาใช่ใช่
นี้ต้องสักเพลงแล้วแหละ
เอาเพลงเพลงอะไรดีคะเพลงอะไร
เอาเพลงถนัดเพลงอะไร
เอาที่เราว่า
อะไรล่ะ
อะไรเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
อะไรอะไร
เพลงอังกฤษนะปกติฟังเกาหลีจะ
เออตอนนี้กำลังฮิตเลย
กูเคยเห็น กูเคยเห็น
ก็เห็นเขาอ่ะ
กูนั่ง นั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เพลงอะไรดีมา
เพลงอะไรอ่ะที่กำลังฮิตตอนนี้ที่เพิ่งเต้นไปด้วยอ่ะ
ที่
วัดยูดูเออดูด้านดูดู
เออเออ
เออ
เออดูดู
เอ
อ๋อ
อ
อะดูดู
เอ
บรูโน่มาบ
อ
เออ
รูโน่มา
อะไม่เอาเต้นดีกว่าช่างช่างเขาไป
เต้นตามไหมเต้นตามไหมนะเดี๋ยวสอนนะ
ยังไงยังไงไหนขอเพลงหน่อยทีมงาน อ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะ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 เอาโมโมเต้นเป็นเพื่อนเอง
เห็นไหมคะ
อืม
เต้นตามนะคะ
ค่ะ อ่ะอ่ะ
ไป
เออ อู้ยากเหมือนกันนะทุกคน เหมือนมันจะเป็นท่าง่ายๆอ่ะโอ้โห
เอา เอ๊ะ
ไม่ถนัดนะ
กูบอกกับโอเย็น
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่พอขอสาวบางโพดีกว่าค่ะถนัด
เออ สาวสาวบางโพเออมันเข้ากับ twerk นะโมว่านะ
อ๋อเหรอ
เออสาวบางโพกับสาวบางโพหน่อย
อืม
mission ดีกว่าถือว่าเป็น mission เล็กๆน้อยๆให้โซอี้ทำแบบว่า
อ่าโอเค
เอา twerk มาเข้ากับสาวบางโพให้ได้หน่อยสอนโมหน่อยทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะมันต้องยังไงอ่ะ
เอาไป
ยังไงอ่ะ
ทำไมทำไมสับอะไรมาเนี่ย
มันยังไงอ่ะ
ดอกดอกดอกตัว
แล้วแล้ว
เออดอกดอกไปเออ เออ
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่อันเนี้ยไม่ได้เหมือนดอกไม่เหมือน twerk เลยเหมือนเจ็บหลังอ่ะปวดหลังพาไปหาหมอ
ไม่ไหวมาสู้ไม่ได้โอเคขอบคุณม
เอาเอาเอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเคโอเคขอบคุณละ
าก เฮ้ย
ถ้าไปดูจริงเดี๋ยวเข้าไปดูใน TikTok
ปกติอีเป็นคนชอบเต้นเหรอ
ไม่
ชอบเต้นชอบร้องชอบชอบอะไรที่เป็นแบบแนวศิลปะนี่มาหมดเลยใช่
ง่าย อื ม
อื
อ๋อแล้วคือเวลาเรียนอย่างเงี้ยเราอันนี้คืออีเรียนอยู่คณะไหนสาขาไหน
ม
เอ่
เรียนเกี่ยวกับอะไร
อ performing art ค่ะศิลปะการแสดง
โอ้โห
ศิลปะการแสดงที
ใช่
ที่
่
ศรีปทุม University
อื
โอ้
yeah
ม
University ของเรานั่นเอง
ซีจี
ความเป็นชั้นนำนี่คือ ลอยมาเลย
อืม
นี่แสดงว่า
มาอะไรชั้นนำ
เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงเออเออ
ประสบการณ์จริง
ใช่เรียนจริงประสบการณ์จริงอะ
อันนี้ต้องมาอันนี้ต้องมา
สโลแกนนะคะ
ของเขาเลย
ไม่เพราะว่าแบบเรียนเกี่ยวกับการแสดงแล้วก็ยังได้ไปทำงาน
อ่า
เอ็ม วี ด้วยไงเห็นไหม
ใช
เออนะ
ใช่
่
ตรง
ได้แบบ
อ๋
สายเลย
เออจริงๆเขาเขาคือเขาเราเป็นคนชอบดนตรีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วปะ
อ
ใช่ชอบตั้งแต่เด็กชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เชื่อชาดาดาดำ
ชาดำชาดำชาดาชาดา นี่
โอ้
เลย
ได้ทุกเพลง ได้ทุกเพลงจริง
ไม่ได้เลยอ่ะ
สาวบางโพนั่นก็จริงๆเตะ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 
แต่ว่า ไม่คือ
ๆฮะ
มึงจะเต้นทำไม
อินไง
อ๋อ
อินเห็นเขามันก็อยากมันด้วย
อ๋อคือวันนี้เรามาเราจะไม่ได้แบบว่ามาถามแค่แบบว่าเอ้ยเรียนที่ไหนอะไรมัน
เออ
แต่คือเราจะบอกว่าเดี๋ยวเราถามเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แบบว่ามีอะไรลับๆเล็กๆอะไร
อ่ะ อืม
อื
นิดหน่อยไหม
ม
อยากรู้อ่ะเอาง่ายเรา
อะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้ว
อยากรู้เราอยากรู้เล่าเราหน่อยเถอะ
อืม
จะให้เล่าเลยเหรอคะ
ความลับที่เป็นความลับยัง
ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่ง
ใจเย็นก่อนได้เล่าแน่ได้เล่ายังไง
ใช่ใช่แต่ว่าแบบ
สั่งน้ำสั่ง
ก็ได้เล่า
มีใครมีใครแบบแอบแซบอะไรไหมอืม
อะไรมากินดีกว่า เออ
โอ้ยไม่ต้องแอบแซบหรอกค่ะแซบอยู่แล้ว
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยแต่ว่าอย่าลืมนะสี่ทุ่ม
อืม เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริง
ประสบการณ์จริง
เยี่ยม
เออ
Yes เอ ส พี ยู
พร้อมที่จะให้พวกเรานี่ล้วงลึกกันหรือยัง
ล้วงทางไหนดีอะ
ไอ้
เขาให้หมายถึงล้วงล้วง
เขาส่งมาขนาดนี้
อื
ล้วง
ม
ความลับ
ล้วงคำถาม
เออ
เออ
โอเคพร้อมค่ะ
อ๋อ
เจอไม่มีอะไร
พร้อมแน่นอน
มางั้นมันเลยเริ่มกันเลยดีกว่า
นั่งตรงกลาง
โอเคค่ะ
อ่ะ
คือนอกจากอี้จะทำแบบทำงานแล้วเรียนแล้วแบบหนักมากๆเลยนะเออ
อืมอืมเล่น TikTok ด้วยอืม
TikTok อีก
อืม
มีเวลาไปหาแบบ
หาแฟนไหม
แฟนไหมกุ๊กกิ๊กความรัก
จะบอกว่าเพิ่งเลิกไป
อุ้
จริงวะ
โอ้ใช่เพิ่งเลิกไปได้พัก
ย
เอือก
หนึง
นี่สวยแบบนี้นี่ทิ้งเขาใช่ไหม
เขาทิ้งค่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะบ้า
จริง
อ่า
ทำไมอ่ะ
เป็นไรคะเจ็บตาเหรอคะ <laughs> โอเค
เหตุเหตุเหตุผลเพราะอะไรอ่ะ
เหตุผลเพราะว่าเขามีคนอื่นนะคะ
จริงอ่ะ
ใช่ตลอดเวลาที่คบกันสองปีน่าจะเป็นปีหลังแรกอะค่ะเอ้ยไม่ใช่สิปีแรกเรา
ปีหลังแรก
ปีแรก
คบกันโอเคแต่ว่า
อ่า
เราเป็นปี
ปี
หลังจากปี
หลัง
หลังจะมีตลอดใช่
นั้นมา
อ๋อ
แล้วก็เลิกเลิกรักเลิกเลิกกันมาตลอด
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วคือถามก่อนว่าแบบแล้วเราไปเจอ
อืม
คนคนนี้ได้ยังไง
เออเจอน่าจะเหมือนกับเพื่อนเป็นแม่สื่อเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ช้างเหมือนว่าเออพามากินเหล้าด้วยกันแบบมาปาร์ตี้กันแล้วก็เจอกันอืม
อื ม อืม อืม แล้วก็เจอกันแล้วก็เลยแบบคลิกกัน
อืม
คลิกค่ะ
เพราะอะไรเราเราถึงรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ใช่จังเลย
น่าจะ
น่าเอ็นดู
เหมือนเหมือนเรามี sense เวลาเรามองหน้าใครเขาชอบเราเราชอบเขาเหมือนใจมัน
อ่าอืม
อ๋อ
ตรงกัน
ไหนลอง
อืม
อืม
สายตา
มองสิ
ใช
สายตา
่
ไหนเช่นเออ
แน่
เป็นไรคะตักยิงเหรอ
ฮะ
ปวดคอค่ะ
เป็นพระเอกลิเกไปได้
เออ
ค่ะ
แล้วงี้คือแบบ อ่าจะใช้เรียกว่าอะไรดีเรารู้สึกกับเขาแบบมากมากเลยไหม
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอีอยู่กรุงเทพคนเดียวคือพ่อกับ
อืม
อืม
แม่นี่ก็คือแต่แยกกันไปแล้ว
อืมอืม
เลยอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่แบบ อยู่อะยังไม่ยี่สิบเลยอะก็อยู่คือ
อ่า
อืม
ทำงานเรียนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอมีเขาเข้ามาเขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
เติมเต็มนะ
เรา
อ๋อ
ใช่เหมือนเราเหนื่อยมาเราไปเจออะไรมาเรากลับมาเราเจอเขาก็เป็น
อืม เจอเขาหายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อย
อืม
แล้วสถานะเป็นไงเปิดเผยไหมคะเปิดเผยไหม
ตอนนั้นนะมันมีช่วงที่เปิดแล้วก็ช่วงที่ปิดค่ะ
อ่า
อืมนี่เลย
เออ
เป็นรักเป็นรักก็ปิดรักก็เปิด
เราอยากจะรู้
ช่วง
อืม
ช่วงที่เปิดนี่คือแบบเราก็เปิดแรงเลย
ก็โซเชียลทุกอย่าง
อืม
อ้าวแล้วช่วงไหนที่ปิดอ่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็นช่วงที่เขามีคนอื่น
โอ
คือ้เขาเริ่มปิดเราเราเริ่มเป็นคนใน
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
ความลับ
จริงเหรอเราอ้าว เรากลายเป็นคนในความลับเฉยเลย
ใช่ค่ะคือเหมือนกับไม่บอกคือกลับมาคบกันรอบสองเนี่ยไม่ได้บอกใคร
อ่า
อืม
เหมือนเหมือนคนรอบข้างอะรู้แต่
อืม
อืม
โซเชียลไม่รู้
อ๋อ
อืม
แล้วก็มีเหมือนเขาเรียกอินสตาแกรมใช่ไหมคะ close friend อะ close friend เป็นอีกคนนึง
อ๋อโค้ชเฟรน
Close friend อีกแล้วกี่รายแล้วกับ close friend
close friend คือเขาอะให้อีกคนนึงอะเข้า close friend
อ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนลงอะไรก็ลงแต่ใน
๋อ
close friend แล้วก็โซเชียลอะไรไม่มีลงไม่มีถ่ายติดเลยแม้แต่รูปเดียว
ก็คือเราก็ไม่รู้อะไรเลย
ใช่เรามารู้ที่หลังเพราะว่าเหมือนเขาหลุดเอง
อืม
อ๋อ
อ๋อ
โปรแตกไว้
ใช่ค่ะ
โปรแตกโดนจับได้โดนคือหรอปุ๊
ไอคนนั้นอะ
แต่ก็แบบ sad
อืม
โป๊ะไปดิ
อืมเหมือนเศร้าไปเลยเพราะว่าแบบอีรู้สึกแบบเหมือนมันพังทุกอย่าง
เออฟังทุกอย่าง
ก็แสดงความเสียใจกับคุณด้วยนะที่โปแตก
แล้ว ไม่คือแสดงว่าโซอี้นี่เป็นคนแบบรักแรงแล้วก็แบบเจ็บแรงเป็นคนคลั่งรัก
ก็ ก็มีเขาคนเดียวแล้วก็เหมือนกับเราให้เกียรติเขาทุกอย่าง
นะ
อืม
มีแบบคนที่แบบว่าเป็นคนในความลับที่แบบบอกใครไม่ได้ไหมแบบว่าเพราะเขาก็แบบอ่าอาจจะแบบเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรแบบเนี้ยกรี๊ด
อืม แน่ ยังไงเนี่ยอาการแบบนี้
แบบเนี้ยมี
อ่ะมันก็พูดไม่ได้เนาะมันก็พูดไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับต่างฝ่ายก็รู้อะว่า
มี
อืม
ไม่สามารถที่จะแบบเปิดเผยได้แต่มันก็มีแวะเวียนเข้ามาเป็นแบบ
อ๋อ แวะเวียน
เออ special guest ใน room ในห้องบ้าง
แน่ special guest
มีแวะเข้ามาบ้าง
ใช่ไหมคะแบบว่าเราไปเป็นแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
อ๋
เขาบ้างหรือว่าเขามา
โอ้โห
อ
เป็นแขกรับเชิญเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทีมเหย้าทีมเยือน
ใช่สิพาที่มีมา
พูดเหมือนเป็นฟุตบอลเลยอ่ะ
ไม่ชอบ
ดูเดือดไหมดูเดือดไหม
อืมก็เออโหจะพูดยังไงดีคะ
กี่แมตช์
ไม่นับไม่ได้เลยอะแต่ว่าแต่ว่า
<laughs>
rematch อะกันแบบบ่อยมากใช่
เออ rematch เออ
อ๋อ
rematch
ขอขอสักทีนะแบบเป็นบุญเลย
ยังไงก็
ตีตูดเจ็บ เปี้ยแบบ
ฮะ
เปี้ยทิ้งเป็นบุญเลย
จริงเหรอ
เออตีตูดเป็นบุญเลยขอเลยขอขอขอ
จริงเหรอ หรือว่าเราจะตีตุดนี่
ไม่ดีไม่ดี
อ๋อ
แต่แต่ถ้าไม่อยากตีก็ไม่เป็นไรนะอยากตีไหม
ไม่ดีกว่า เป็นเป็นเป็น
โอเคโอเค
เป็นบุญกู
โอเค
ขอที่นึงขอที่
อะไรมาเนี่ย
เป็นบุญละ
เออ
งงๆเนอะแกพิธีกรเราแบบนี้แหละ
ใช่ทำงงอ๋ออยากอยากแบบว่ามี
แล้ว
feel ที่รู้สึกว่าเหมือนอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
ใช่แบบเป็นบุญเลยเนี่ย
อืม
อืม
แบบเห็นมีทีมเหย้าทีมเยือนอิจฉา
โอเค
แล้วเวลาที่เราแบบไปไปกับคนที่เราแอบแซบอะไรเงี้ยเราเคยออกไปกินข้าวไปกินอะไรกับเขาไหม
น้อยค่ะน้อยมากเลยอืม
น้อยมาก แล้วเวลาที่เราแบบว่าไปกินอะไรกันอย่างเงี้ยเราป้อนให้กันไหม
อืม
อือฮึป้อนอ่ะ
ป้อนในห้องค่ะส่วนมาก
ป้อนในห้องเหรอป้อนยังไง
อะ
ใช่
อ่ะป้อนป้อนป้อนเขาบ้างได้ปะ
ว่ายังไงอ่ะ
ฮะ
ป้อนแล้วเขาบ้างได้ปะ
อยากกินอะไรอะคะ
อยากกินอันเนี้ย
อยากกินอ่ะต้องป้อนอืม
ป้อนหน่อยได้ปะ ป้อนหน่อยได้ปะอยากกินอันเนี้ย
โอเคค่ะมา ต้องใช้ปากป้อนหรือใช้มือป้อนค่ะ
ใช้อะไรก็ได้
ใจปากป้อนเลยใจมือป้อน
<laughs> โอเค เอออืมที่เหงือกที่เหงือก
ดนตรีขึ้นแล้วนั่นแหละ
โอเคค่ะ
แววเลยอ่ะ
รักผ่านช่วงโควิดมันก็เป็นอย่างนี้นะทุกคนกินยากหน่อยไม่เป็นไร
โอเค
อืมแล้วคืออี้ก็จะแบบ แต่แต่แต่กับคนที่แอบแซบเนี่ยก็คือ
อืม
หายเขาหายไปแล้วหรือว่ายัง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 
เอาจริงๆก็สามารถที่จะแวะเวียนกลับมา rematch กันได้แต่ว่าเราอ่ะให้ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตดีกว่าเพราะตอนนี้
นี่
อ่า
เพื่อแบบว่าเขาไปเจอคนที่มันใช่อี้เจอคนที่ที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือเราก็ไม่ปิดโอกาสกัน
อ่า
ไม่อยากล้างใช่ไม่อยากล้าง
ดีกว่าอืม
แล้วเราก็โอเคใช่ไหมที่มันจะเป็นแค่ความลับรู้แค่แค่สอง
กันไป โอเคตลอดค่ะโอเคตลอด
โอเคตลอดด้วย
แสดงว่าต้องหล่อมาก
ฮะ
หล่อมาก
ไม่พูดดีกว่าพูดไม่ได้
อ่ะฝั่งนู้นหล่อมากไหมไม่รู้ฝั่งนี้แซ่บมากนะคุณ
อืม
อืม
เป็นคุณคุณยอมไหมล่ะเป็นคุณคุณยอมไหม
เออ อืม
เออ
อืม
และอะไรรู้ตัวไหมเนี่ยรู้ตัวไหมทำหน่อยตอนเนี้ยตอนเนี้ยเรากำลังทำภารกิจกันอยู่รู้ตัวปะ
เข้าใจได้ อืม
รู้ตัวไหม
เพิ่งมาแบบหลังๆมั้งหลังๆเหมือนเหมือนโดนบีบแบบว่าเร่งอะเร่งให้ทำอะอะไรอย่างเงี้ย
รู้ตัวเหรอ
เหมือนโดนเร่งเร้าเหรอรู้สึกเหรอ
ใช่มันโดนเร่งเรามันโดนเล้าโลมเล้าโลมแบบว่า
ไม่ไงก็มันมันต้องทำให้ได้แล้วอ่ะไม่งั้นมันจะมันจะอยู่ช่วงเวลาที่เฉลยแล้วอะรู้ป่ะว่าทำตัวเองทำอะไรไปบ้าง
เออ เนี่ยสามคนเนี่ยมีมีสิ่งที่ต้องให้ซอยอะทำ
เออ ป้อน
เออใช่แต่คือมันผิดโจทย์ไปหน่อย
ไม่สำเร็จ
ผิดโจทย์ไปหน่อย
อืม
อืม
มันจะต้องตามจริงมันต้องเป็นเค้กและอี้ต้องเอาแบบนิ้วปาดเค้กให้แตงกิน
วาซาน
ว่าซานดูมันท้าเออ
เออ
ติดแมชชิลของร้องนี่ง่ายอืมจับโจทย์ได้ง่ายมาเลยอยู่ดีให้ตี
ใช่ เออ
ใช่ไหมตีก้นตีก้น
เออ
โป๊ะโป๊ะ
อืม
ของโมไม่รู้ตัวใช่ปะโมเนียนมากใช่ปะไม่รู้ใช่ปะ
โป๊ะ
อืม
ไม่รู้นะ
อืม
อืม
หลังยอกเลย
รู้ไหม หลังยออ้าว
เอาแบบเนี้ย
รู้
หนู
รู้เลย
รู้ค่ะเหรอมันจับพิรุธได้เราจับพิรุธได้
อืม
อ๋อ
แบบถ้าเกิดว่าเหมือนเร่งแบบเหมือนบีบคั้น
อ่า
เร่ง
ที่เราทำ
เออ
เออ
เยอะๆอ่ะ
เออเออเข้าใจ
อืม
เออ
ได้เข้าใจได้
บีบกูจังบีบกูจัง
แสดงว่าเราไม่เนียนเองไม่
อืม
อืม
ได้อืมโป๊
อืม
แต่
แตก
ช่วงต่อไปไม่ใช่มี mission แค่ของเรานะ
ใช่ของอีก็มีนะ
ของโซเอก็มี
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าอีเดี๋ยวอีจะต้องแบบไปจับฉลากว่าอีจะได้เดทกับใครหนึ่งสองสามในนี
อ่า
อ๋อ
อืม
โอ้เค
ใช่แบบเป็นแฟนกันหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงเป็นแฟนกัน
จริงเหรอคะ
ใช่หนึ่งในสามคนนี้แหละ
แล้วอีจะทำอะไรกับเราสองคนก็ได้
จริงเหรอ
อีจะแบบ
ใช่มีไดอารับมาเยอะแล้วเนี่ยวันนี้จะสร้างไดอาเลิฟกัน
แต่
แหม่แม่ก็
เฮ้ย
แสดงอาการ
โอเคค่ะ
โอเคพร้อมแล้วป่ะ
อ่ะไปลุย